กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาในเกม Tiger and Dragon นะฮะ ของค่าย pgslot เช่นเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายนิดนึงฮะ ก็ อันนี้เป็น Symbol Payout นะฮะ ที่เป็นตารางข้างบนก็คือเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ อัตราการจ่าย ก็คือตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Reel Selection คือเลือกได้เหรอ ทำไมมันบอก Selection อันนี้ Multiply Feature คูณ 2 คือต้องเข้าทั้ง 2 อันใช่ไหม เดี๋ยวนะ Play 2 Reel Win Both อ๋อ คือมันเลือกได้ว่าเราจะเล่นทั้ง 2 อันเลยไหม นี่ไง ถ้าเล่นอันเดียวมันก็จะได้แค่รางวัลคูณ 1 ถ้ามันเข้า แต่ถ้าเข้า 2 อันก็คูณ 2 เข้าไปอีก อ่ะ วันนี้มีทุนมาหนานิดนึงฮะ เดี๋ยว เริ่มสัก 250 ก่อนแล้วกัน มา เช่นเดิมฮะ ก็อยากจะให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อุ้ย จ่ายแพงจัง มันใช่เหรอ 250 มันต้องเป็น คูณ 5 มันต้อง อ๋อ มันต้องเข้า 2 ฝั่งป่ะ มันถึงจะคูณ 5 ถ้าฝั่งเดียวมันน่าจะเป็นราคาหารครึ่งก็คือ 2.5 ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันดีกว่า ก็อยากให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะฮะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม เฮ้ย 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 อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้มันเข้า อันเนี้ย มันเป็นคูณ 25 ใช่ไหม แล้วถ้ามันเข้า คือถ้าเข้า 2 ฝั่งอันเนี้ย มันก็จะเป็นคูณ 2 เป็นรางวัลคูณ 2 สมมติ ไม่รู้อ่ะ มันคนละอันน่ะ เดี๋ยวกดไปอีกทีนึงเผื่อมันเข้าธรรมดาเนาะ เนี่ยถ้ามันเข้าแบบไออันแรกเนี่ยคือสัญลักษณ์ใดก็ตามเนี่ยมันจะเป็น สัญลักษณ์ไหนก็ได้อะว่าแต่มันเป็นแถวกลางเหมือนกันน่ะ คือมันไม่ใช่แบบ คาบเกี่ยวอย่างเงี้ยฮะ นี่ไง600เป็น 1,200 แล้วคูณเข้าไปอีกโอ้โห เอาว่า แสดงว่า250คูณ5ก็เป็น 1,200 ใช่ แสดงว่าอย่างที่ผมคิดเลยฮะคือไอ้ตรงเนี้ยอัตราการจ่ายของมันคูณ5เนี่ย ก็คือเราต้องเข้าทั้งสองฝั่งคือข้างบนข้างล่างถ้าเข้าฝั่งเดียวก็คือหาร2แล้วถ้ามันเข้าเมื่อกี้2ฝั่งข้างบนข้างล่างคือคูณ5ไปแล้วใช่ไหม มันมีโบนัสให้คือคูณ2เข้าไปอีกทีหนึ่งผมเลยได้เป็น 2,500 เท่ากับเป็นผมได้คูณ10เอาว่ะ work เว้ย ได้เรื่องนะเนี่ยเกมเนี้ย bet 200เมื่อกี้เข้าแบบงงๆมาหมื่นกว่านี่ไง คูณ5เป็นคูณ10ขอตัวสีทองได้ไหม ตัวสีทองอ่ะทั้งบนทั้งล่างเลย มา 2,500 เพิ่มเลยดีกว่า เอ้ย มาตัวแพงเข้าสิ ไหนตัวแพงเข้าหน่อยสิ เฮ้ยเอ้าอะไรอ่ะ 12,000ได้ตัวแพงเหรอ กดรัวเกินเลยไม่เห็น จริงด้วยได้ตัวแพงแต่ว่าเข้าข้างเดียวเอง นี่ไงมันคูณ25ถ้าเกิดคูณ50มันก็จะเป็นเท่าไหร่วะ20,000 25,000ป่ะ55 25ใช่ 25,000อันนี้มันเข้าฝั่งเดียวฮะหารครึ่งก็เหลือ 12,000 2,500คูณเข้าไปอีกเป็น 5,000 ตอนนี้มีกำไรอยู่ 10,000เข้าไป เอ้ยบิ๊กวินอีกแล้วมาอีก 10,000 ข้ามไปเลย 20,000อ่ะเอากำไรแค่นี้ก่อนแล้วกันกดไปให้มันตัด เอามันจะคงไม่ตัดแล้วมั้งเนี่ยเอากำไร 22,000 แล้วกัน โอเค ก็ มาแบบงงๆฮะ ตอนแรกมีมา 50,000 นะ ตอนนี้ 72,000 เข้าแบบงงๆอะไรวะเนี่ย ก็ เกมนี้ผมว่า work มากเลยนะ เพราะว่าคือถ้าไม่จำเป็นว่าต้องมีทุนหนานะฮะ คือ ตารางอัตราการจ่ายเนี่ยมันบอกชัดเจนอยู่แล้ว เข้าฝั่งเดียวก็คือหารครึ่งหนึ่งอะจากตรงเนี้ยอัตราการจ่ายของมันเนี่ย แล้วถ้าเข้า2ฝั่งพร้อมกันเนี่ย ก็คือตามนี้เลย แต่เพียงแค่ว่าถ้ามันเข้าไม่เหมือนกันเหมือนตอนแรกของผมอะมันไม่ได้คูณให้แค่นั้นเอง ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ มันน่าจะไม่ได้คูณให้ ก็คือถ้าเกิดเข้าอันเนี้ย ไอตัวเหมือนตอนนั้นตัวแพงผมใช่ไหม มันรวมแล้วรู้สึกผมได้เป็นหมื่นกว่า ก็คือมันเข้าตัวนี้กับตัวนี้ มันไม่ได้มีคูณ2มาให้อีกรอบหนึ่งอ่ะ แต่เกมนี้ work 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 ฮะ โอเค ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะ หรือสนใจอยากจะลองเล่นนะฮะ ลองเข้ามารับชมดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.sbobetball168.live นะครับผม หน้าตาเว็บไซต์มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ และท่านใดที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะฮะ สามารถทักเข้ามาได้ทางช่องได้ทาง @sbg168 หรือ @sbobetball168 นะครับ สามารถทักเข้ามาได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะครับ โอเค ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วยังไงเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปเดี๋ยวเป็นเท่านี้กันละกัน ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ